ครับวันนี้ช่องหนึ่งเมืองเหนือครับ วันนี้เรามาอบรมเกษตรกรเข้าสู่ระบบมาตรฐาน GAP และการศึกษาดูงานปี 2565 เรื่องลำใยนะครับ
สอง
ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับเป็นวันตรวจแปลงแต่นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับผม
เจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจ
ป่ะ
เนี่
อันนี้
แปลง
ยของลุงมากันเนี่ย
ของแต่ละส่วน
กัน
ที่เปิ้นได้อบรม
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เนี่ยเปิดเนี่ย
นะครับ
ลูกเปิดมาดิ
อ๋อนี่กะ
เออ
อันนี้ของใคร
มักสาราทองคำอ่ะ
ฮะ
ลุงมักสาราทองคำป่ะ
ลุงมัก
สมัครอ่ะ
สวนลุงมักไว้ไหนค่ะ
สมัคร
อยู่ตรง
ยิ้มสวนลุงล้น
หิมสวนลุงโลนนะครับ
นี่สวนลุงโลนใกล้ใกล้ของแม่เทียนก่อน
ครับ คนละฝาก
คนละฝาก
เทียนไหนอ่ะ
แม่เพียนวัดอ่ะ
เทียนไหน
ลุงพันอ่ะวัดอ่ะข้างวัดอ่ะ
อ๋อ
มาขออันนี้แม่พองนะ
เจ้า
มาเป็นตัวแปลงของแม่พอง
อ่ะมาถ่ายรูป
ของไอ้แดงนี่ตัวแล้วเหรอ
นี่ก่ะ
เรียบร้อยละขอป้อถ่ายรูปแทน
อ๋อ เออ
อ่ะแม่มาถ่ายรูปของแม่เนี่ยไป
ไป หัวหน้า เกษตรติ่มเปิดไว้ไหนอ่ะ
พี่ติ๋มไปตรวจหนองเขียวครับ
แม่เทียนไปหมู่ห้า
อ๋อหมู่ห้า
5 ปี
5 ปีแล้วต้นใหญ่ได้ไงวะล่ะ
เออ
5 ปีก่ะได้ปะ
ว่าเขาก็บ่หลงบ่ลืมปีอย่างน่ะ
โอ้
เขาใส่สารปีแล้วเนี่ยบ่
ใส่สามปีแรก ปีนี้ปีสอง
เขาใส่
แล้วแม่พองได้ไปพอดูงานก่อน
ใส่ 5 ปี ไม่ได้ไป
อ๋อ ต้องกันไปดูงานอยู่สองคนเดียวกัน ลุงก็จะลาก
อีพ่อจะตัดต้นน่ะ
ตาต้นลำใยแล้วนะ
ใจบดีนะ
ตาต้นหยัง
ส่วนเดี๋ยวไปป้าเดี๋ยวปล่อยอย่าป้าไปพอเรียน
แหม
ก็อันเนี้ยปีเนี้ยเพราะว่าออกพ่องบ่ออกพ่องค่ะใส่
ที่สวนเกษตรว่ะ
เดี๋ยวนะ
สารอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาไปดูอ่ะสักวันเย็นๆว่างๆอย่าป้าแกขึ้นรถไปดู
ให้ออกก่อนกัน
เอาออกกัน
ให้ออกก่อน นะ
ไปต้นที่ตามๆนะ
อ๋อ
อย่าป้าไปดูเขาบอกเข้าในเขาอยู่นอกหัวก็ได้
เอาจืดแม่ ห้อง
ขามันเลิกซิเดี๋ยว
ปุ๋ยอันอย่างก็ ป่านินทองอ่ะ
ฮะปุ๋ยอินทรีย์กะ
เจ้า ปุ๋ยของป่านินทองอ่ะปุ๋ยอินทรีย์
ไอ้ปุ๋ยเคมีเหรอปุ๋ยเคมีเหรอ
ปุ๋ยเคมีนี่จ้างใจ
ปลาไปแอลตรงกับ
อันอย่างฮะ 15 15เลียใบอ่ะ
เดี๋ยวอย่าไปไหนอย่าไปสวนเกษตรนะเดี๋ยว
15 15สูตรเสมอ
เจ้า
อย่าป้าแกไป
แล้วมีสูตรอื่นก็ค่ะ
มี
อันนี้อย่าตัด
มามี
รอบนี้ใจกับของป่านินทองเอาร้อนนี่
ลุงบอกกูละ ทหารต้นไม้ไม่ค้ำของมีสักต้น
ปลานิลทอง
แต่มันกี่ปีที่มันมาบัติปีนี้จังหวัดที่มาเกี่ยวใจเพราะว่า
ใส่ ต้น ละ กี่อัน
มันมีคนขาย
สี่กำ
4 กรัมนี่ประมาณ
บ่ร้อง
อันนี้สี่กำนี่กี่กิโลฮะ
นะ
2 ขีด
ต้นไหนอ่ะ
5 กรัม
ได้อ่ะ
6 กรัม
เออ
2 ขีดได้อ่ะค่ะ
โคตรหนักอ่ะ
เกินขีดก้ากรัมเนี่ยกรัมเนี่ย
กำใหญ่ เออ
กำพุก
กำ
กรัม
ประมาณขีดนึงอ่ะ
กรัมขีดอ่ะ
ประมาณ เพราะปุ๋ยมันเบา
กำละขีดก็ประมาณ
ครับ
ปุ๋ยมันเบา
เกิงโล ต่อต้นเนาะ
อะไรอย่าง
ยืมกำ
ปุ๋ย ปุ๋ย
ปุ๋
กำละ
กำละขีด
ยปลานิลทอง
เนี่ยก็
ประมาณ5 กำต้น
มันอยู่ในนะกับกำโอดพุกจนแว่นจนขาวอ่ะ
อันประมาณ2 ขีดครึ่ง ถ้ากำมือหลอกอันแม่เขาเนี่ยนะสอง
มาถึงกิโลกับต้น
บ่ถึงผมว่านะ
มันกำอ่ะแม่
เออแค่กำเนี่ยบ่ถึงแน่นอน
เขาตัดต้นกิโลไปเลยบอกมันตึงหนักอ่ะ
ใส่น่ะใส่กี่รอบ
สองรอบสามรอบแล้ว
สามรอบ
ก็ประมาณ อ่ะกิโลแล้วถ้าสามรอบ
เออ กิโลนะ
ต้นละ1 กิโล
เจ้า
เนาะ
เจ้า
แต่ปุ๋ยเคมีเหรอรอบนี้ใส่ยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้ใส่เตื้อ
ไม่ได้ใส่เตี้ย
ปกติใส่15 15เนาะ
เจ้า
เอาแน่ดูตัดกะตัดกะ
อ่ะ
รับรอง มาหันเพื่อประหยัดไหม
พ่นสารไปแล้วกี่รอบแม่
รอบเดียว
เจ็บ
รอบเดียววันที่
เดือนอะไร
โอ้อันนี้น้อยนะอันนี้หอนไป
จำได้ก่อน
วันที่
คว้างเป็น
อย่างธันวา อะไรใส่สารวันที่อย่างธันวา ประมาณ10กะ เออ10 ธันวา
10 ธันวา
ราดสาร ทางโคนทางใบอ่ะ
ใจน้อย
มันได้ใส่ปืน
สมมติว่าสาวเล่ไม่ใจสัก
พ่นทางใบเนาะพ่น
เจ้า
กึ่งก็ดีรถหลวงแล้วเนี่ย
สารทางใบ
เจ้า
ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ตัวยาแมงใส่ไปแล้วหรือยัง
ฉีดไปครั้งเดียว
อันนี้มันน้อยกะที่หอนไปคว้างนักแล้วไปเผานักแล้ว
ฉีด ยืดจ่อเนี่ย
ยืดจ่อมันจะยาแมงมันก่อน
มันดอก
เจ้า
โอ้เต็มมันมือมัน
มันจะยาเนาะ
เจ้า
หมด
ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนกะยังจำได้ไหม
หัวมัน หัวเปิดหัวมันัหักนะ
ฮอร์โมนไม่ม นเป็นของนินทองอะนะเพิ่นจัดเหือ
อ๋อ
แต่ที่ว่าปฏิที่จะมันจึงเหมือน
เออนี่ของนินทองเนี่ยปีเนี่ยแล้วก็อย่างเอี้ยออกของโมของอ่ะมันมาจัดเหือเนี่ย
ถ้าบอกเรื่องนี้จะบัตัดเดี๋ยว
อ่ะแม่ถือก่อน
ไม่ตะโกนฟัง
อ่ะน้องหกก้าม
ที่มันเปิดเพลงนี่คือลองตัด
เดี๋ยวให้ไอ้ไปสัมภาษณ์ให้รอบ
หนึ่งสอง
บ้าเลยก่อน
หนึ่งสองสาม
โป่งอ่ะเพราะว่าฝนมันตก
มัน เออฝนหานั้นตัว
ฝนมันตกเลย
คือที่ผมบอกว่า
นี่หยัง ทอดเตี้ยหยัง
เดี๋ยวใส่
ถ่ายรูป
ใส่น้ำหนักเหรอ
หกก่อน
ใส่น้ำหนักมันจะโป่งใบ
ไม่แบบเกี่ยว ถ้าเจอฝน
คือมันได้สองครั้ง
นะจะได้มันก็จะสลับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวน้องถือก่อน
อย่างเงี้ย
มันเป็นหยังอ่ะไว้เนี่ย
มันน้องอ่ะถ้าสมมติว่าใส่แล้วก็เจอน้ำไหมนะ
แถม
โป่งใบมาเลยอะถ้าต้นมันสมบูรณ์อ่ะจะโป่งใบแล้ว
เอาต้นนี้ก่อน
เออน่ะ
ไม่มันต้องใส่น้ำอยู่แล้ว
มันโดนฝนอ่ะ
ไม่ต้องให้
ถ้ามันได้นั่งนักไอ้นะโป่งใบแล้ว
คือเนี่ย
ก็นั่นแน่ละมันเลยอีไปเหี่ย
ไม่คือถ้ามันโดนฝน ใส่สารปุ๊บนะสัก10 วัน20 วันโดนฝน มันจะออกโป่งแซมใบตลอด
ก็น่ะ
แต่ถ้าว่า พ้นช่วงระยะที่ว่าเขา ใส่สารเนี่ย แม่ใส่สารอย่างธันวาเมื่อก่อน
เจ้า
แล้วมันตกไหนมกรา
เออมันตก
แน่น
เออฝนน่ะ
ตกช่วงมกราใช่แต่ถ้าว่าแม่ใส่ตั้งต้นธันวาเนี่ย แล้วมาเจอฝนอ่ะมันจะดีกว่านี้
ก็ของไอ้แดงฮะมันมาเจอฮะมันใส่ตรงก่อนอ่ะ
แน่แม่น มันใส่ก่อนนะก็มัน
ก็เฮาไปหัวว่าฝนจะตกแย่
เดี๋ยวแม่ถือกำ
นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่ว่า
อ่ะ
เขา
รูปหน้าตรง
ที่ว่าเขาอัน
ไอ้แม่พักกล้องนี้
เขาอย่างก็ เขาบอกฮู ภาวนาให้ฝนอย่าตกอ่ะ
อืม
นั่นน่ะ
น่ะอ๋อน่ะช่วงใส่สารนะ
ใช่ครับช่วงเก็บเกี่ยวอ่ะก็ ตัดให้มันพร้อมกัน
เออ
เอาพร้อมรุ่นนี้นะ
ใช่ครับคือตัด
เจ้า
นะ
คือมันตัดแต่งให้มันพร้อมกันพอตัดแต่งพร้อมกันเนี่ย แล้วพอบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงต้นเสร็จแล้วก็ใส่สารให้มันพร้อมกัน
เอาพร้อมเดียวกันเลย
ใช่แต่ถ้าว่าพ่อจะตัดช่วงนี้นะ สมมุติเนาะถ้าพ่ออันบอกว่าพ่อจะให้มันเกิดใบแล้วก็แหมสักเดือนตัดที่เนาะสมมุติมันจะแบบพร้อม
บ่พร้อมมันจะบ่พร้อมเขาบ่ตัดเตี้ยแล้วเนาะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี้ปล่อยมันก่อนเลย
น่ะลำไยน่ะลำไยไอ้แดงน่ะมันใส่ตรงก่อนน่ะ
ต้นใดบ่ออกจากมันบ่เป็นหยัง
ครับ
แล้วต้นเปิ้นพร้อมด้วยเปิ้นเก็บเจ้า
ก็ว่าอย่า
อ่า
เฮานี่
ปาไปบ่ติดบ่เป็นหยัง เขาไปหาทางเพื่อนมันติดห่างมันหน่วยมันจะใหญ่
แม่นแม่นแม่น
มาแม่น
บ่เดี๋ยวนี้
บ่
เนี่ยอย่างเอี้ยเนี่ย
เน้นขนาด
บ่
พวกเนี่ย
ใหญ่เอา
ครับเขาบ่เน้นว่าอันที่มันติดเหมือนปีแล้วเขาบอกคือมี นี่ใครอยากคือมีบ่ลองแท้เนี่ย
โจ้ บอจุดข่าวผู้ข่าวบุญหน่อย
คือ
ดีแล้วเนาะ
เขาที่ ว้าวนะเขาละไว้80ช่อต่อต้น ต้นมันน้อยน้อยเลยนี่แหม80ช่อต่อต้น แล้วต้นหน่วยมันจะใหญ่แต่ถ้านักกว่านั้นอ่ะมันจะแกนปลิกป๊อกล็อก
ปีนี้ถึงบ่เสียใจถ้ามันบ่ติดบ่เสียใจ
ลองลองลอง
เจ้า
ต้อง
หูละ ไปหานมาแล้ว
หันมาละ
ไปหานพุ่นนะ
บ่ต้องไว้นัก
เดี๋ยวจะป้าแม่ไปดู
สวนนั่นก็ปีแรกอ่ะน่ะสวนน่ะต้นแรกน่ะใส่สารแรกมันใส่สารพื้นดิน
ได้
จะตัดเธอพอ
น่ะหน้าของมันติดอ่ะ
บ่มีไผห้ามอ่ะจะตัด
มันลาดสารพื้นอ่ะ
แหละเนาะเอาไปพอก่อน
อย่าไปพอตัด
อันน่ะมันเอาสาร
บ่ต้องกลัวมันตายเนาะโอ
เจ้า
้
มันตึงโป่งป่ะ
ของสมบูรณ์น่ะมันบอกอ่ะก็ว่าอย่างมันอย่างมาจ่อเตะจ่อว่ามันเอาสาร
อันนี้พ่อคือตังใบกะ
อันนี้กาตังใบอย่างเดียวอ่ะ
ฉีดตั้งบน
อ๋อ
โดนฝนไง
แต่อาจารย์วินัยแกคือทางดิน
ใช่แกมาพ่น
แกจะบ
แกมาพ่นทางใบ
ขึ้นบเน้นทางใบนะพ่อที่เราไปดูงานน่ะนะ เพราะว่าทางใบเนี่ยมันกระตุ้นตรงปลายยอดมันซึมเข้าไปแต่ว่าทางล่างเนี่ยมัน
เขาก็ว่าลำไยจะโสม
มันดูดเนาะ
อ่าใช่อันนั้นแบบบอกว่ากัน
อีหมอ
เพราะเฮามันปีได้2 ปีปีนี้ปีสองเขาบอกกล้าเนี่ยอย่างนักเปีย
คือ ปีแรกเนี่ยปีแรกๆที่จะใส่สารทางรูปเนี่ยพยายามใส่ให้น้อยที่สุด
ปีแรกก็พ่นบนนั่นเนาะ
อ่า
คนบน
ปีสองนี่ก็พ่นบนน่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะเอาใส่สารทางรูปนะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่ามันต้องขยับ อย่างปีนี้ใส่2 ขีดปีหน้าต้องใส่2 ขีดตรงเนี่ย
เขาบอกโอ้เพราะลำไยครั้งแรกปี
อืม แต่ถึงบอกว่าการอบรมเนี่ยมันจะช่วยให้เราเอาความรู้มามากขึ้นแหม
เราไปเสียยางวันที่เขาไปวางป่องมาเนาะเขาไปดูที่อันคิดจะดีที่อันในภาพออกมา
อืม
มันน้ำลึกมันอันนี้เขาก็โจดจนเปี้ยเลอะเรื่องเขาใครคือมันลงลึก
เออ
แล้วฝนลงครับ มัน
ตอนใส่สารน่ะตอนใส่สารน่ะ
อ๋อใส่สารเนี่ย
เปิ้นคือยุดน้ำจนใบเหี่ยวอีเฮาก็กลัวลำไยเฮาตาย
ลำไยใบวันเสาร์เขาก็ใจฮ้อนเราเล่าเลยก็ตาย
บอผมมองว่าไอ้ที่มันแบบโป่งเนี่ยมันจะเกิดจากการให้น้ำมันเกิดจากฝน
ฝนเนาะฝนมันเย็น
ฝนมีไนโตรเจนครับไนโตรเจนแล้วทำให้มันกด ดอกแล้วทำให้มันโผล่ใบ
อ๋อโป่งไป
ใช่ครับ
น่ะก็ว่าอย่างใดเนี่ยนี่ใหญ่
อ่า
พ่ออย่างใบยอดปุ่งเลียงขาวหมดอ่ะโดนฝนอ่ะโอ้
ครับ
แล้วก็เลยออกห้องออกห้องอ่ะ
ครับโอเคแล้วเราจะไปอะไรต่อ
ไปเอานี่
ไปสวนไอ้หนึ่งเนี่ย
ครับอันนี้ส่วนลุงสมัครสลาทองคำนะครับส่วนลำไย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่งจะมา ตรวจนะครับ
อันนี้คือสวน ลำไยของลุงสมัครนะครับ สมัครสลาทองคำนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจแปลงนะครับ แปลงสวนลำไย เพื่อ จะ
ออกใบ มาตรฐาน GAP สำหรับ ลำไยของเรานะครับ ลำไยของเราก็ ตอนนี้เราก็จ่อดีนะครับ จ่อดีจ่องาม อันนี้ใส่สารเรียบร้อยนะครับลำไยของพ่อมักนะครับ ใส่สารเรียบร้อย พร้อมที่จะ ออกผลผลิตออกมานะครับ
อันนี้มีประมาณกี่ต้นนะครับเนี่ย
อันนี้มีประมาณ20ต้นครับ
สาวต้นเนาะ
ครับผม
แล้วนี่รากสามตะปืนก็ว่าพ่น
น่าจะปูนครับ
อันนี้ไข่บุคคลเนี้ยอ้ายก็ว่าเนาะก็อ๋อ
พ่อครับพ่อเป็นคนทำครับผม
มีแทงน้ำตำบลด้วย
ครับ
พื้นที่ที่ให้เนาะ
อันนี้ประมาณ200
ให้ไป
ตารางวาครับ
ที่แต่ปีนี้มันขึ้น
สองงาน
อ๋อสองงานแต่ปลูกกู้อย่างเลยจ้ะ
ครับผมผสมผสานกันครับ
อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ปีนี้เป็นข้อห้าเลย
ถ่ายรูปแต่ก็เนาะก็ชื่อสมัครเนาะ
ครับ ครับสมัครสลาทองคำครับ
ครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปฮะก็
ส่วนมากจะใช้ยูเรียครับ
ยูเรีย
ครับ
มีสูตรอื่นไหมคะ
สูตรอื่นน่าจะมามีครับน่าจะยูเรียอย่างเดียวครับเคมีอย่างเดียว
ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศสวนลำไย ของป้อสมัคร สลาทองคำกันเลยครับ พื้นที่ของพ่อสมัครสลาทองคำนี่ จะมี 200 ตารางวาหรือ 2 งานนะครับ ปลูกลำไยประมาณ 20 กว่าต้นครับเป็นพันธุ์อีดอหมดเลยนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับ บะกล้วยหรือว่าฝรั่งนะครับ แล้วก็ปลูกกะหล่ำ ดอก กะหล่ำหัว ผักชีฝรั่ง ผักป้อมใบหอมครับพร้อมครับ หนึ่งเมืองเหนือก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Didn't know.